ในอนาคตเราจะทำกันยังไงดี เรื่องเศรษฐกิจปีนี้ตอนนี้นะคะ เราไปพูดคุยกันค่ะกับศาสตราจารย์วิทวัสรุ่งเรืองผลอาจารย์ ประจำภาควิชาการตลาด คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว อาจารย์วิทวัสสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมนะครับ
โอ้ได้ยินเสียงชัดเจนเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ปีนี้
ครับ
ปีม้าไฟปีที่โอ้โหหลายคนเตือนกันเยอะมากเลยบอกกอดงานประจำไว้นะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็แบบโอ้อย่าลงทุนเยอะอย่ากู้เงินนะ โอ้อาจารย์คะปีนี้เป็นยังไงบ้างเราจะรับมือกันยังไงมันน่ากลัวขนาดไหนคะสำหรับปีนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ปี หกเก้า นะครับ ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นปีที่อาจจะย่ำแย่กว่าปี หกแปด นะครับ ก็ถ้าถามว่า มีประเด็นอะไรที่บ้างที่น่า น่ากังวลนะครับ ผมก็จะขออนุญาตพูดถึง
ค่ะ
ห้า ประเด็นหลักๆที่น่ากังวลครับตัวแรกก็คือเศรษฐกิจโลกตกต่ำทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบ้านเราเองเนี่ยเราพึ่งการส่งออกนะ พอส่งออกเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มไม่ดี ซึ่งไม่ดีต่อเนื่องมาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เอ่อ อันนี้เป็นปัญหาเรื่องของดีมานด์ในต่างประเทศนะที่ในภาคส่งออก
ค่ะ
ตัวที่สองเนี่ยครับ ก็จะเป็นเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทย โดยปกติเนี่ยพอส่งออกไม่ดีเนาะ
ค่ะ
เอ่อ การท่องเที่ยวไม่ดี เราก็พยายามจะกระตุ้นดีมานด์ภาครัฐเนี่ยมักจะกระตุ้นความต้องการของตลาดผ่านการจับจ่ายใช้สอยในประเทศ แต่ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็ทำแบบนี้มา มาพอสมควรนะ ในช่วงสองปีที่ผ่านมา มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนนะครับ ทั้งส่วนภาครัฐเองก็ใช้เงินกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ เออ มันเลยพอหนี้ครัวเรือนเนี่ยครับ ช่วยทอน มัน มันทอนกำลังซื้อนะ แล้วก็พอหนี้มันสะสมมากอะครับ
ค่ะ
เงินที่ประชาชนทำมาหาได้ก็หมดไปกับการใช้หนี้นะ แล้วก็ เกิดปัญหากระทบเป็นลูกโซ่อะครับพอหนี้มีปัญหาก็จะเกิดความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ
มันเลยทำให้ดีมานด์ใน ใน ในประเทศก็ตกต่ำด้วยนะครับพันมาเป็นประเด็นที่สามก็คือฝั่งเราเรียกว่า supply side ก็คือขีดความสามารถในการผลิตนะ แล้วก็
ค่ะ
ทำการตลาดเพื่อจะค้าขายทั้งในประเทศต่างประเทศของเราเนี่ยก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะสู้คู่แข่งลำบากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งรวมถึงสินค้าราคาถูกจากจีนที่พอ้
ค่ะ โอ
ขายในหลายประเทศไม่ได้ก็ทะลักเข้ามาในภูมิภาคอาเซียน ผมว่าสามตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่เป็นความเสี่ยงนะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือก็เป็นความเสี่ยงของความขัดแย้งระหว่างประเทศ แล้วก็จากพวกภัยธรรมชาติครับ
ค่ะโอ้ยเป็นเป็นความเสี่ยงที่เราแบบไม่สามารถควบคุมอะไรใดๆได้เลยนะคะอาจารย์ดังนั้นเนี่ย ถ้าอัดเราแยกกันเป็นส่วนๆไปเลยเนาะถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาทั่วไปที่เราไม่ได้แบบมีธุรกงธุรกิจอะไรเลยแต่ว่าเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเนี่ยเราควรเตรียมตัวรับมือกับภาวะแบบนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับถ้าเป็นภาคประชาชนนะครับก็ผมแนะนำข้อแรกเลยนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราจะต้อง ฝั่งหนึ่งเราต้องระมัดระวังการการใช้จ่ายครับต้องบอกว่าต้องรัดเข็มขัดมากขึ้นดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ในภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะก็อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องอ่าเรียกว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อ่าเอาลดรายจ่ายก่อนละกันนะครับอ่ะก็อันนี้เป็นประเด็นสำคัญทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราบอกว่าเพิ่มรายได้แล้วทำควบคู่กันไปนะครับก็เป็นเรื่องของการปรับตัวเพื่อจะเพิ่มทักษะแปลว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าผมอาจจะแนะนำอย่างนี้ครับว่า มันอาจจะถัวกันเนาะคือถ้าเราพอมีเวลานะครับการเพิ่มทักษะซึ่ง ฝั่งหนึ่งหลายคนจะพูดถึงทักษะเรื่อง ไอ ที เนาะหรือว่าทางด้าน
ค่ะ
เอ ไอ
ค่ะ
ผมอาจจะมองทักษะพื้นฐานที่เป็นไม่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีก่อนก็ได้นะครับอาทิเช่นลองกลับมาถามสิว่าค่าใช้จ่ายเราอยู่กับอะไรบ้างหนึ่งเนาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของหมวดอาหารนะหิวก็สั่ง
อืม ค่ะ
delivery เนาะเอ๊ะถ้าเราบอกว่าเราต้องประหยัดมากขึ้นเนี่ยเนาะเราเราลองฝึกทักษะในการทำอาหารแล้วก็เริ่มเปลี่ยนจากการสั่งเนาะ delivery รวมค่าส่งด้วยเนี่ยนะครับมาเป็นเรื่องของการทำอาหารกินเองแล้วถ้าทักษะเราเริ่มดีขึ้นก็แปลว่าเราเริ่มขายในหมู่บ้านขายในบริเวณใกล้เคียงอันนี้ก็แปลว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับก็ต้องกลับมาถามดูว่ามันมีรายจ่ายอะไรอีกไหมที่เราสามารถที่จะลดได้เช่นเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องของการท่องเที่ยวหมวดนี้คือการลดรายจ่ายก่อนหรือสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นรายได้ได้เช่นถ้าชอบเที่ยวเนี่ยนะแทนที่จะไปเที่ยวแบบเสียตังค์อย่างเดียวงั้นเราลองลองเริ่มผันตัวออกมาเป็นหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์เช่นแนวเดินป่าถ้าฉันเก่งเรื่องนี้นะงั้นฉันก็จะได้เที่ยวฟรีเลยแต่ว่าฉันเป็น
ค่ะ ค่ะ
leader ในการประสานงานกับทาง อุทยานแห่งชาตินะครับที่พักแล้วจากนะก็ผันตัวจากสิ่งที่เราชอบมีความสุขด้วยเราก็สร้างรายได้ด้วย
ค่ะ อืม
ครับก็
ค่ะ ชอบแนวคิดอาจารย์จังเลยอ่ะคือเหมือนเราเราชอบอะไรแล้วถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้เราทำตรงนั้นนะให้มันกลายเป็นรายได้เนาะอันนี้ดีมากเลยนะคะอาจารย์ทีนี้ในในส่วนของผู้ประกอบการเองโอ้โหปีนี้เราทมกันมากเลยนะคะ <laughs> ที่อาจารย์พูดมาเศรษฐกิจโลกไม่ดีเนาะบางคนส่งออกไม่ได้เอาแล้วพอจะขายของอาจารย์ปุ๊กเจอนะในสื่อโซเชียลทั้งหลายเนี่ย คนเดี๋ยวนี้แบบเหมือนเหมือนไปเปลี่ยนเปลี่ยนที่ขายของเนาะไปอยู่ในโลกออนไลน์กันเยอะแล้วก็จะบ่นกันเอ้านี่ขายไม่ได้เลยหรือแม้กระทั่งไปสำเพ็งไปอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ปรากฏว่าคนที่เป็นคนขายอ่ะบอกว่าสู้จีนไม่ได้เพราะว่าเขาส่งของมาบ้านเราแล้วราคาถูกกว่ามันเราจะทำตัวยังไงเราจะปรับตัวยังไงดีสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการสำหรับปีนี้นะคะอาจารย์
ครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับผมคิดว่าคีย์สำคัญเลยนะครับคือปีนี้ครับสภาพคล่องนะหรือกระแสเงินสดเนี่ยอาจจะมีความสำคัญมากกว่ากำไรไม่ได้แปลว่าไม่ให้ทำกำไรนะครับเราย่อมอยากทำกำไรอยู่แล้วแต่ว่ากำไรมากกำไรน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าหนึ่งรักษาสภาพคล่องให้ได้แปลว่าอะไรแปลว่าหนึ่งคือปกตินี้ครับเวลาค้าขายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากได้กำไรบางครั้งเราก็ต้องมีอะไรที่เหนือคนอื่นก็มักจะเป็นเรื่องของค่าสินค้าเหมือนกันก็มักจะเป็นเรื่องของการปล่อยเครดิตพอปล่อยเครดิตความเสี่ยงสูงขึ้นละเนาะแต่ขณะเดียวกันปีนี้ผมคิดว่าเป็นปีที่กอดเงินสดไว้ให้แน่นนะครับ
ค่ะ
turn ไป turn มากำไรนิดหน่อยแต่ขอให้ได้เงินสดมาก่อนนะเพราะว่าสภาพคล่องสำคัญเนื่องจากว่าผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีผู้ประกอบการหลายเจ้าเนี่ยครับไปไม่รอดหลังจากที่ยื้อกันมาหลายปีทีนี้ถ้าหลายเจ้าไปไม่รอดเนี่ยครับใครที่ยืนยาวระยะได้ยาวกว่าจะอีกสักปีสองปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยหมุนกระแสเงินสดไปได้เนี่ยนะครับมีโอกาสครับที่จะได้ฟื้นกลับมาได้เร็วขึ้นเพราะว่าคู่แข่งเริ่มล้มหายตายจากหรือว่าอาจจะต้องย้ายไปทำธุรกิจอื่นอันนี้เป็นข้อแนะนำแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ในในส่วนของการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นแน่นอนนโยบายจากรัฐบาลเองน่าจะมีผลไหมคะอาจารย์ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนาะในประเทศหรือแม้กระทั่งในในต่างประเทศจริงๆแล้วนโยบายเร่งด่วนที่จริงๆแล้วต้องต้องมีหรือว่าเป็นมาตรการที่แบบโอ้โหคิดว่ามันน่าจะประคับประคองสถานการณ์เศรษฐกิจในบ้านเราได้มันควรจะเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
นโยบายรัฐนะครับถ้าผมจะเสนอแนะเนี่ยครับผมคิดว่ามันอยากให้รัฐบาลชุดใหม่นะครับ
ค่ะ
รักษาสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจกับวินัยทางการเงินเนาะเพราะว่าต้องเรียนว่าสองตัวนี้ครับมันจะเป็นเรื่องที่มันเป็นเหมือนคานบีบคานงัดกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะจนกระทั่งเริ่ม ตั้งถูกตั้งคำถามเรื่องวินัยทางการเงินพอถ้าวินัยทางการเงินเราไม่ดีเนี่ยนะครับอ่าเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้เงินจนหนี้ครัวเรือนเยอะหรือรัฐบาลกู้เงินมาค่อนข้างเยอะเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วกระตุ้นในลักษณะที่เอ่อเอามาแจกเงินดีกว่าเนาะที่กินใช้แล้วหมดไปอะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พวกเนี้ย มันจะที่ผมกังวลก็คือถ้าเป็นแบบนี้มากๆเข้าเนี่ยครับแล้วก็รายได้จากการเก็บภาษีเรามันไม่ได้เพิ่มขึ้นเนาะจากศักยภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยเจ้าหนี้จะเริ่มมองครับว่าเรามีความเสี่ยงมากขึ้นแล้วเอาลุกหรือการมองอนาคตเราจะเริ่มเป็น
ค่ะ ค่ะ
negative ซึ่งถ้าหากว่าสถาบันการเงินหรือการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของเราในเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ในระยะยาวลดน้อยลงเนี่ยครับมันจะทำให้ต้นทุนดอกเบี้ยซึ่งเราอ่ะทั้งเราเนี่ยกู้กันมาเยอะอยู่แล้วนะครับทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเองหรือหนี้ครัวเรือนเนี่ยถ้าหากว่า
ค่ะ
credit rating เราแย่ลงดีกว่าหรือหรือหรือ
ค่ะ
negative เนี่ยครับมันจะทำให้ภาระดอกเบี้ยเราเนี่ยถูกปรับตัวสูงขึ้น
อื
อันนี้เป็นความเป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวนะแล้วก็รัฐบาลที่ผ่านมาพยายามจะเน้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่ารักษาสมดุลทางด้านของวินัยทางการเงินแต่ขณะเดียวกันจะไป
ม ค่ะ
รักษาสมดุลมากๆก็จะเจอปัญหาแล้วเศรษฐกิจมันจะกระตุ้นยังไงไอ้ความ balance แบบนี้นะครับมันคือเรื่องของการที่การการใช้เงินของรัฐบาลจากงบประมาณแผ่นดินเนี่ยครับแทนที่จะเอามาใช้กับโครงการประเภทแจกเงินเนาะอาจจะต้องมาโฟกัสนะครับเพื่อจะเพิ่มเขาเรียกว่าขีดความสามารถทางการแข่งขันของภาคเอกชนนะให้เติบโตขึ้นแต่ถ้าข้อแนะนำผมคือไอ้เรื่องนี้คือการทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
infrastructure เช่นไอ้ระบบอ่าเช่นธุรกิจท่องเที่ยวเราเราถูกตั้งคำถามมาเยอะด้วยซ้ำว่าเราอ่ะเป็นตลาดท่องเที่ยวใหญ่ต่างชาติเข้ามาแต่ทำไมเราไม่มีแพลตฟอร์มเนาะในเรื่องของการจองโรงแรมหรือการวางแผนท่องเที่ยวในระดับประเทศเลยเราต้องไปพึ่งแพลตฟอร์มต่างชาติ
อืม ค่ะ หมายถึงเป็นของเป็นของตัวเราเองใช่ไหมคะไม่ต้องไปพึ่งแอปอื่นแพลตฟอร์มอื่น
อืมใช่ใช่ครับที่เป็นแพลตฟอร์มแห่งชาติถ้าอธิบายง่ายๆครับว่า คิว อาร์ Code อันนี้ต้องชมเลยนะครับว่าอ่าหรือหรือหรืออย่างของของเป๋าตังเนี่ยผมว่าในฝั่งการเงินเราเนี่ยเรามีแอปแห่งชาติหรือเรามี
ค่ะ อ่า
คิว อาร์ Code แห่งชาติที่ทำให้เราต้องไปพึ่งพิงแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราจับจ่ายใช้สอยเนี่ยบัตรเครดิตเนี่ยนะฮะเป็นของต่างชาติเนาะต่อให้แบงก์ไทยเป็นตัวแทนก็เถอะแต่สุดท้ายเงินมันจะถูกไหลคือค่าธรรมเนียมในการจ่ายไปอยู่ต่างชาติแต่ปัจจุบันเนี่ยสังเกตไหมครับว่าเราใช้บัตรเครดิตน้อยลงแล้วก็ร้านพยายามชวนให้เราใช้
อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ
คิว อาร์ Code เพราะว่าค่าธรรมเนียมในการโอนเงินรับเงินเนี่ยมันถูกกว่าแล้วก็หมุนเวียนอยู่ในประเทศเนี่ยเราอยากเห็นแบบนี้ครับว่าเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
infrastructure ดีกว่าเนาะหรือหรือการโครงสร้างพื้นฐานในระบบ
ค่ะ
e-commerce นะครับหรือในระบบเรื่องของการแพลตฟอร์มในการค้าขายเนี่ยครับที่ถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยนอกเหนือจากแพลตฟอร์มค้าขาย
ค่ะ
e-commerce ที่เขาขายกันเนาะสองสามเจ้าดังๆเนี่ยไทยเราควรจะมีไหมแต่ผมคิดว่าเริ่มต้นจากท่องเที่ยวก่อนก็ได้เพราะตัวนี้เป็นจุดแข็งเรา
ค่ะ อืม ค่ะโอ้โหเสียดายอาจารย์คุยสนุกมากนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าได้คุยกันเพิ่มเติมเนี่ยจะดีมากเลยแต่เวลาของเราหมดแล้วนะคะอาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สำคัญเลยนะคุณผู้ฟังไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการใดๆวินัยทางการเงินเนาะแล้วภาคภาครัฐเองนโยบายที่กำลังจะมาขับเคลื่อนประเทศในอนาคตเนี่ยนอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วต้องให้ประชาชนมีวินัยทางการเงินด้วยมันถึงจะไปได้เนาะแล้วการแข่งขันเนาะบางทีเราสู้ด้วยเรื่องราคาอาจจะสู้ไม่ได้คุณผู้ฟัง มันก็จะไปสู้กันด้วยเรื่องของอะไรคุณภาพ การบริการ นะเราคุณภาพ เป๊ะนะมีมาตรฐานแบบนี้บริการหลังการขายมีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปสู้กันด้วยแบบนั้นนะคะวันนี้ต้องเตรียมตัวและเตรียมใจและก็รับมือชีวิตนะคะเขาบอกว่าอยู่บนความไม่ประมาทเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะคะ